สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเรา มาเที่ยวชุมพรกันนะครับตอนขาล่องจากจังหวัดมหาสารคาม นะ ขั้นต้นก็พาเราเดินตลาด ก่อนนะครับ ตลาดปากน้ำ จังหวัดชุมพรนะปากน้ำชุมพร นะ แล้วเดี๋ยวก็จะไป หาดทรายรีนะไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันนะครับศาลกรมหลวงชุมพรกัน นะเอา เดี๋ยว เดินตลาดก่อนหาอะไรกินก่อนนะครับตลาดปากน้ำนะครับ ปากน้ำชุมพรจะถึงก่อนหาดทรายรีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็บริเวณ หน้าสถานีตำรวจ นะครับปากน้ำชุมพร นะครับ ก็มีบรรยากาศมีทะเลเห็นไหมเดี๋ยวจะเดินให้พวกเราดูกันนะมีภูเขามีทะเล นะนี่ก็คือสำนักงานเทศบาล ตำบลปากน้ำชุมพรนะครับ ที่เห็นนะนี่ก็คือสถานีตำรวจ เดี๋ยว นี่รถกู้ชีพของพาพอ นะครับ นี่บริเวณสถานีตำรวจนะครับโปลิสนะปากน้ำชุมพร นะครับ นะครับ นี่ก็บริเวณปากน้ำนะครับ ซึ่ง Lung-Pho-Or จะพาพวกเรามาดูกันนะครับปากน้ำชุมพร ซึ่ง นี่ก็บริเวณ หน้าเทศบาลนะครับหน้าเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพร นะ ซึ่งก็มีที่ประดิษฐาน นะ พระฉายาลักษณ์ Lung-Pho-Or ก็ พาพวกเรามาดูบรรยากาศปากน้ำชุมพรนะครับปากน้ำชุมพร ซึ่ง ให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวก็ผ่าเมืองตรงชุมพรเลยเข้าทางแยกปฐมพร นะแล้วก็มาตามป้ายเรื่อยๆนะถ้าทำ GPS เป็นก็ตั้ง GPS นะ10 กว่ากิโลในประมาณ20นะ20 กว่า20 กิโล จากถนนเอเชียนะครับ ถนนเอเชียที่ผ่านตัวเมืองชุมพรนะ นี่ก็คือบรรยากาศปากน้ำนะครับปากน้ำชุมพร ซึ่งทางเทศบาลก็ทำ ที่สำหรับ ให้ท่องเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวก็ จากตรงนี้นะเลียบไปฝั่งข้างหน้านะทางเลียบไปหาดทรายรีไปฐานกรมหลวงชุมพรได้ นะครับ ซึ่ง นี่นะครับ บรรยากาศ ของปากน้ำชุมพรนะครับ แต่ว่าทางเข้ามานี่ ต้องดูให้ดีนะครับถ้าผ่ามาทางตลาดมันก็เป็นทางวันเวแคบนิดนึงนะมาให้มาทะลุ สำนักงานเทศบาลตำบลปากน้ำแล้วก็สถานี ตำรวจนะครับ ปากน้ำ ก็โอเคแหละก็ถึงได้นะครับถึงได้ นะ นี่ นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อก็ ให้เรามาได้มาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ของ ปากน้ำชุมพรนะอันนี้ก็คือทะเลฝั่งอ่าวไทย นะครับบริเวณจังหวัดชุมพรนะครับ บริเวณจังหวัดชุมพร ซึ่งก็ตรงนี้ก็มีของขายอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับ Lungผอ.ก็พาพวกเรา นะมา ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศอันสวยๆงามๆของ ทัศนียภาพนะวิวทิวทัศน์ริมปากน้ำ ชุมพรนะครับ จังหวัดชุมพร นะ ซึ่งก็คงจะ คนที่ไม่เคยมา ก็คงจะได้เห็นนะ ลุงผ.พามาเที่ยวคร่าวๆแต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะ ลุงผ.ก็อยากจะให้พวกเราได้มาเที่ยวกันนะครับ เที่ยวกัน เพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะ สำหรับคลิปนี้ลุงผ.ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดี อย่าลืมติดตาม กด ติดตาม YouTube ช่องลุงผ.ให้ลุงผ.ด้วยนะครับ สวัสดีครับ